วันนี้ไป ยืนยันตัวตนพาแม่ไปยืนยันตัวตนมาที่ตู้ ATM มึงเชื่อไหม กูเนี่ยคิดในใจนะชีวิตกูเนี่ยหมดแล้วความเป็นส่วนตัวในชีวิตกูเนี่ยไม่เหลือความเป็นส่วนตัวอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วคำว่าวิเวกหลีกเล้น ไม่มี กูไปปั๊มน้ำมันเนี่ยข้างบ้านกูเนี่ย ห่างไปนิดเดียวเนี่ย พาแม่ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM เนี่ยก่อนไลฟ์สดเนี่ย ก่อนกูเข้าไลฟ์สดเนี่ยที่กูมาสายเนี่ย มึงรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกูพยายามหลบสุดชีวิตเลยนะ หน้ากูเนี่ยจะซุกในตู้ ATM แล้วรอบแรกกูพาพ่อไปรอบสองกูพาแม่ไป กูไม่รู้จะหลบยังไงอ่ะ คือกูไม่รู้จะต้องหลบยังไงคือถ้ากูใส่ไอ้โม่ง เดี๋ยวตำรวจรวบกูของจริง จากเดิมเนี่ยตำรวจมาล้อมๆลุมๆกูมาถ่ายรูปกู 3-4 คนเนี่ยกูก็กลัวอยู่ว่าวันไหนตำรวจจะรวบกู ยังรอด แต่ถ้าถึงขั้นกูออกจากบ้านแล้วกูต้องไอ้โม่งคุมเนี่ยกูว่าหนัก กูว่าเริ่มหนักละ กูไปตู้ ATM กูไปยืน5 นาที คนเดินเข้ามาวีดวายกับตู้อาจารย์ กูหันควับเลยกูนึกว่าถ้ากูกดตังตู้ ATM นะกูเนี่ยคว้าเงินวิ่งหนีเข้ารถนะกูบอกให้ แล้วกูจะบีบแตรดังลั่นเลยเพราะกูคิดว่าอีเนี่ยเป็นขโมยขโจรจะมาปล้นชิงทรัพย์กูอาจารย์กูแบบดีนะกูตั้งสติได้ไหมกูวิ่งหนีถ้ากูกดตังนะกูวิ่งหนีเลยเพราะกูกลัวจะเป็นโจรมาวิ่งขโมยเงินกู ขอถ่ายรูป เป็นแฟนคลับอาจารย์ โอเครอบแรกผ่านไปไม่ว่าอะไรเพราะว่าดูไม่เหมือนโจร แต่งตัวดีผู้หญิงผู้ชายมาด้วยกันสามีภรรยาโอเครอดไปกูใจหายใจคว่ำ สักพักเดียวเด็กแว้นเดินมาโอ้โหมึงเดินมาแขนนี่กลางมาเลย ทั้งแขนทั้งขาหามใหญ่เหลือเกินเดินกลางมาเลยเดินมาหากูอาจารย์เรียกกูอาจารย์ กูตกใจคำสอง ถ้ามันลากไม้หน้าสามมากูวิ่งเหมือนกันกูเนี่ยวิ่งไวเมื่อภัยมา กูตกใจมากเด็กแว้นสองคน เดินมาหากู ส่งเอมาเลย สไตล์แบบแดกน้ำกระท่อมอ่ะ เดินมาเลยอาจารย์แล้วเดินมา 5-6 คน เดินมาหากูเรียกอาจารย์ เอาละสิชิบหายแล้ว หน้าตากูเหมือนสถาบันไหนไหมเนี่ย กูไม่ได้ใส่เสื้อช็อปนะถ้านี่คือช็อปคือช็อปคนตื่นธรรม กูว่าเกือบแล้วเนี่ยอีกหน่อยกูใส่เสื้อตัวนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้ละกูต้องถอด กูกลัวมันจะมาปล้นเสื้อกูเฮ้ยอาจารย์ถอดเสื้อมา กูอยากได้สถาบันคนตื่นธรรม ไม่ถอดเจอ มึงไม่ได้กลับบ้านแน่กูละหวาดกลัวแล้วเกินมันจะพูดกับกูอย่างนี้นะจะถอดเสื้อกูอยากได้เสื้อสถาบันคนตื่นธรรมกูกลัวกูเกือบแล้ว อาจารย์เดินกล่าวมาเลย 5-6 คน 4-5 คนขอถ่ายรูปหน่อยครับเป็น FC กูใจหายแวบโอ้กูรอดไปหนึ่งปอก ทรงกระท่อมกูบอกเลย แล้วไม่ใช่ทรงใบด้วยนะทรงน้ำทรงของเหลว ถ้าทรงใบเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ทรงของเหลว เป็นแบบกระท่อมทรงเหลวทรงน้ำทรงเครื่องดื่มไม่ใช่ทรงเคี้ยวทรงดื่ม สักพัก กูพาแม่ไปบ้างรอบแรกกูเจอพ่อ กูไม่ได้อยู่เป็นสุขเลยกูกลับแล้วกูไม่อยู่แล้วสักพักกูพาแม่ไปอีกรอบหนึ่ง ยืนยันตัวตนสองคนพร้อมกันเขาก็แยกกันไปคนละคนกูยืนยันกับตัวผิดอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด กูยังไม่ทันเสียบบัตรเข้าตู้อาจารย์มาอีกแล้วทรงเอเหมือนเดิมเลย มาสองคน คือ มึงต้องเห็นแล้วว่ากูทำอะไร กูอยู่หน้าตู้ ATM ไม่กดเงิน ก็ต้องกดเงินแหละคือกูอยู่หน้าตู้ ATM กูจะมาทำอะไรเหรออัดวิดีโอ ถ่ายคอนเทนต์ ยืนด่ากับตู้ ATM เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ในตู้ยืนด่าพนักงานว่ามีใครอยู่ในตู้ไหมไม่ใช่กูยืนอยู่หน้าตู้ ATM หมายความว่าอะไรกูต้องกดตังค์ หรือกูต้องทำธุรกรรมทางการเงิน อาจารย์ถ่ายรูปหน่อย ได้ กูก็ถ่ายให้ ถ่ายเสร็จปุ๊บกูกลับเข้าไปตู้ ATM กำลังทำธุรกรรมตู้อาจารย์ขอถ่ายคลิปหน่อย คือกูอยากด่ามากกันตรงนั้นอะแต่มึงเข้าใจป่ะเวลากูอยู่ต่อหน้ากูจะไม่ด่าเพราะกูต้องสำรวมสัมมาวาจาเพราะมันอยู่ต่อหน้านะอยู่ในออนไลน์เนี่ยกูด่าได้แต่อยู่ต่อหน้ากูด่าไม่ได้ เพราะอะไรมันเป็นการพูดกันตัวต่อตัว มันจะผิดในสัมมาวาจาถ้ากูด่ามันต่อหน้า ไม่ได้ กูก็ต้องโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ขอทำธุรกรรมทางการเงินแป๊บหนึ่งมึงเชื่อไหมกูยืนทำอยู่ในตู้ ATM ประมาณ10 กว่านาทีเกือบ20 นาทียืนนั่งรอ กูเนี่ยจะแอบหนีแล้วนะ กูถามแม่ไม่ใช่กลุ่มเมื่อกี้ใช่ไหมกูเดินจะขึ้นรถนะไม่ใช่กลุ่มเมื่อกี้ใช่ไหม แม่กูบอกสักพักกูพูดแค่คำนี้คำเดียวนะแม่กูกำลังจะตอบว่าใช่แต่ยังไม่ทันได้ตอบอีสองคนนั้นลุกขึ้นมาอาจารย์ได้เวลาอัดคลิปแล้วนั่น บังคับกูให้อัดคลิป จะให้กูด่า นั่งรอ ไม่สนใจเลยว่ากูทำอะไรอยู่ มึงไม่คิดเลยถ้ากูเกิดในขณะนั้นกูจะระหวาดระแวงต่อมึงไหมมึงจะวิ่งอัดคลิปแล้วฉวยเอาเงินในมือกูไปด้วยหรือเปล่า มึงไม่คิดเลยเหรอว่ากูจะรู้สึกกลัวมึงบ้าง นี่ชีวิตกูถึงขนาดนี้แล้วทุกวันนี้ หนักหนาสาหัสขนาดไปเซเว่นหน้าบ้าน ก็มีคนวิ่งกรูเข้ามา มหัศจรรย์ไทยแลนด์มากทุกวันนี้ กูไปสวนแสงธรรมเมื่อเช้า กูไปมาไม่รู้กี่ครั้งกูไปจนสวนแสงธรรมเนี่ยพรุนหมดแล้วกูไปใส่บาตรกับหลวงพ่ออินทวายบ่อยมาก บ่อยมากใช้คำนี้ เป็น10 ครั้ง ในตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาหลายครั้งมาก กูว่าเกิน20 ครั้งด้วยอ่ะ สิ่งมหัศจรรย์วันนี้วันแรก กูตั้งแต่ลงรถ คนขับรถแฟบเข้ามาข้างที่จอดรถกูบีบแต่ อาจารย์ไม่ใช่บีบแต่รถเปิดกระจกเรียกกูอาจารย์ กูเลิกลากแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครจะมารวบอะไรกูอีกตรงนี้ไม่ได้นะนี่กูอยู่ในวัดนะจะมารวบกูคาวัดไม่ได้นะ เปิดกระจกยังเข้าซองไม่สุดเลย มันไม่ปีนขอบฟุตบาทลงบ่อก็บุญแล้ว แม้กูเนี่ยอยากจะพกกระโถนไปด้วยจะเคลี้ยงใส่กระบาลมัน ไม่มีสติสัมปชัญญะ ดีไม่ไหลลงบ่อ ยังไม่เข้าซองดีเลยเปิดกระจกเรียกกูกลัวกูกลัวกูเดินหนี กูเจอตั้งแต่ลงรถ เดินไปกว่ากูจะถึงที่ใส่บาตรใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยกูเดินไปเนี่ยมีคนทักกูขอถ่ายรูปเขาตั้งแต่ต้นที่กูลงรถจนถึงที่ใส่บาตร มึงรู้ไหมว่าเวลาเดินเนี่ยไม่เกิน39หรอกกูรับประกันได้ไม่เกิน2นาทีถึง กูใช้เวลาเดินจากโรงจอดรถถึงที่ใส่บาตรเกือบ30นาที มึงดู กูเหลือคำว่าวิเวกหลีกเล้นอยู่ไหมทุกวันเนี้ย กูกลับมาบ้าน มานั่งเฝ้ากูหน้าบ้านแล้ว นั่งเกาะรั้วบ้านกูแล้วนั่งรอนั่งเฝ้ากูยังไม่ถึงบ้านพ่อกับแม่กูดิโทรตามกูแล้วจะกลับตอนไหนแต่กูไม่ได้รับสายนะกูคิดเอาว่าน่าจะพูดประมาณนี้ กูรู้สไตล์เลยมีคนมารออยู่ที่บ้านแล้วก็ตามนั้นจริงๆแต่หลังกูโทรกลับไง มีคนมารอที่บ้านแล้ว คือกูกลับมากูไม่ต้องแดกน้ำเลย นั่งปุ๊บว่ามา เพราะกูสงสาร มันมานั่งรอกูนานแล้ว แล้วมาเนี่ยไม่เคยนัดมาเลย เห็นบ้านกูเนี่ยเป็นวัดนึกจะมาตอนไหนก็ได้ และอีหมีกูก็รับแขกไงอีหมีกูวันๆไม่ทำหาอะไรเลย รับแขก ใครมาเปิดประตูต้อนรับอีหมีกูนี่ถ้าเปิดประตูบ้านได้นะทุกวันนี้เปิดประตูต้อนรับคน กูบอกให้คนมาเปิดประตูคนกลับปิดประตู กูมหัศจรรย์มากทุกวันนี้ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตกูอะหมด ความเป็นตัวกูของกูเนี่ยไม่เหลือเลยมีแต่ความเป็นตัวมึงของมึงแล้วทุกวันเนี้ย มีแต่มึงละ อีกหน่อยนะกูว่านะมาอยู่กับกูไม่เจอนะเจออีหมีถ่ายรูปกับอีหมีแทน อ่ะมึงจำไว้นะต่อไปนี้นะมาเจอไม่เจอกูอีหมีคือตัวแทนกูเดี๋ยวกูพระราชทานดาบอาญาสิทธิ์ให้อีหมีไว้ ให้อีหมีรับช่วงต่อจากกูเวลามันมึงมาไม่เจอกู มึงรู้ไว้แล้วตรงเนี้ยมีที่นั่งอยู่ มึงให้อีหมีมานั่งตรงนี้ แล้วมึงเอาเก้าอี้มานั่งข้างๆแล้วมึงถ่ายรูปคู่กับมัน อีหมีเป็นตัวแทนกู เดี๋ยวตะหลังเนี่ยกูจะซื้อเสื้อผ้าชุดถือศีลมาให้อีหมีใส่ชุดขาวแล้วเดี๋ยวกูใส่สบายเฉียงให้อีหมีด้วยร้านใครมีวะใครขายอุปกรณ์ขายหมาเสื้อหมาเนี่ยตัดชุดให้อีหมีกูหน่อย ตัดชุดให้อีหมีกูหน่อย แล้วเวลามาเซลฟี่กับอีหมีนะไม่ต้องเพราะไม่เจอกูมาเสียเที่ยว อย่าให้เสียเที่ยวถ่ายกับอีหมีกูก่อนให้รู้ว่ามาแล้ว เป็นจุดเช็คอิน ถ้ามึงถ่ายกับอีหมีใส่ชุดขาวได้โอเครู้เรื่องแต่บางทีก็อาจจะมีขุ่นๆดำๆบ้างนะเพราะบางทีมันอาจจะไปเล่นขี้เลน อาจจะไปเล่นขี้เลนอาจจะมีกลิ่นอับๆหน่อยเพราะบางทีไปเล่นน้ำแล้วไม่เนื้อตัวไม่สะอาดอาจจะมีกลิ่นอับๆบ้าง เอาตามนี้นะ คือกูไม่ได้ว่าหรอกกูแซวเล่นกูพูดขำๆมานะ กูเห็นพวกมึงเครียดกันเหลือเกินสัปดาห์ที่ผ่านมา กูเห็นมึงเจอกันแต่ละข่าวแต่ละข่าวที่มึงหลงไหลได้ปลื้มไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกัน กูเห็นมึงเครียดคัดกันมาเยอะแล้ว เอาชีวิตจริงของความระทมทุกข์ขื่นขมระทมใจในชีวิตกูมาเล่าให้มึงฟังบ้าง พวกมึงเอาความขื่นขมมาตั้งคำถามตอบกูเยอะแล้วกูเล่าความขื่นขมในชีวิตกูบ้าง เนี่ยความขื่นขมในชีวิตกูกูเล่าบ้างกูเห็นมึงเล่ากันมาเยอะแล้วผัวทิ้งทำยังไงดีอาจารย์เลิกกับแฟนไปแล้วทำยังไงดีอยากได้เขากลับมาทำยังไงดีผัวทะเลาะกับผัวทำยังไงดีอาจารย์อยากได้ผัวใหม่อยากได้เมียใหม่มันทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา มึงเล่าให้กูฟังเยอะละ มึงฟังกูบ้างเนี่ยความขื่นขมในชีวิตกูมึงจำไว้